เรามีคาบว่าง3 ชั่วโมง
อยากว่ายน้ำเป็นเวทแลนด์
ไอ้บ้า เดี๋ยวพี่เลี้ยง
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
พี่รวย
โอเค
สวัสดีครับผม Jettin Channel นะครับนี่อยู่กับไททันนะครับผม
สวัสดีค่ะไททันนักเรียนรุ่น8ครับ
ของ TSS นะครับวันนี้นะครับเรามีคาบว่าง3 ชั่วโมง
เพราะว่า
เพราะว่า
พูดดิครับเพื่อน
อ๋อโอเคใครเพื่อนเธอเป็นพี่ชายเพราะว่าขับเรานะครับเสร็จสิ้นแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วเราก็เป็นคาบว่างเลยนะครับเย้
3 ชั่วโม
3 ชั่วโมงเล่นไปเลยชิวๆช่ำๆนะครับ
ง เราก็จะมาทำคลิปนะครับว่า3 ชั่วโมงในโรงเรียนจะทำอะไรกันดี
นั่นดี
งั้น เราสุ่มไหม
ก่อนเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกัน มาครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเลือก setting กันก่อนเป็นสถานที่หลัก
ระหว่าง
Learning Center และสาย Space นะครับมา สถานที่แบบเป็นสถานที่พักพิง เฮ้ยที่สาย Space
สาธิตสเป ซ
สาธิต Space นะครับผมเย
งั้น่ เดินไปสาธิตสเปซกัน
Let's go เอาอยู่ตรงนี้นี่เอง ไป
อะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาทัวร์สายสเปซด้วยดีกว่า
โอเคนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์สถานีสเปซกันเลยนะครับ เปิดประตูเข้าไปโอ้โหหนาว ที่นี่เขาเปิดแอร์อย่างเย็นเลยครับทุกคน ก็จะมีอาหารนะครับมาขายนะครับทุกคน ตู้เต่าบินก็มีตู้ ATM ก็มีนะครับ สามารถมาใช้บริการได้นะครับผม
แล้วต่อไปนะครับเราก็จะ มาสุ่มวงล้อนะครับว่าเราแป๊บนะพอก่อน แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในสถานีสเปซแล้วนะครับแล้วต่อไปนี้เราก็จะสุ่มว่า เรา ผมกับพี่ตินเนี่ยครับจะได้สีอะไรเพื่อที่จะไปซื้อขนมสีนั้น มาเริ่มจากพี่ตินก่อน มา แล้วตอนนี้นะครับก็จะเป็นพี่ติน
ดูที่ผมจะได้กินผมจะได้สีอะไร นี่ ผมได้สีส้มนะครับผมแสดงว่าผมต้องไปหาของกินอะไรก็ได้ที่สีส้มจะเป็นน้ำดื่มเป็นอาหารอะไรก็ได้สีส้มนะครับมาไททันไททันมากดเองเลย
ได้เลย อ๋อเอามันจะขอสีน้ำตาล
จะไปกินโอวัลตินเหรอ
เปล่าจะไปกินโค้ก
อ้าว นี่นะครับ สีเฮ้ยเฮ้ย อันไหนสีแดงครับผมในท่านต้องกินของสีแดงไปหากัน
ไม่ชอบกินสตรอเบอรี่
<laughs> มีอย่างอื่นอีกยังเยอะ
เลยไปดูกัน
ไป
ไป
สรุปว่าผมนะครับต้องไปหาของกินสีส้มนะครับ ส่วนไททันต้องไปหาของกินสีแดงนะครับผม
พี่ตินนะครับก็ได้แล้วนะครับ
เอา ได้ครับ
แฟนตา
ผมได้ ของผมแล้ว เย้ผมได้ของผมแล้ว
เหลือแค่ผมแล้วไปดูกันผมจะได้อะไร ว่ามีคนจะตาย
เบนฟีดเบนฟีดเบนฟีด
ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูของผมว่า
ไปดูไททันกันไป นี่ไงเอาไหมล่ะปูไทยอ่ะเฮ้ยแต่มันเป็นสีส้ม
อุ้ยนี่ก็มี ไอติมสีแดง
ไอติมเหรอ
ไอติมหล่อ
บรไม่ใช่ไอติมเว้ย
ไอติมหล่อสีแดง
ไป
ไอติมสีแดง
ไปจ่ายตังค์เร็วๆไททัน
โอเคนะครับหลังจากที่อยู่ในสถานที่นะครับมา1 ชั่วโมงเต็ม
อันนี้อย่าลืมบอกพวกเราได้แล้ว อันนี้อะไรครับป๊อกกี้
มันไม่ดูสิหรอกนะครับแล้วก็หลังจาก1 ชั่วโมงนะครับเราก็จะสุ่มวงล้ออีกครั้งหนึ่ง แล้วจะเป็นวงล้ออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
โอเคนะครับได้เวลาสำหรับวงล้อต่อไปนะครับ มาให้เดี๋ยวจะให้ไททันเป็นคนกด
โอ้ยมาดูกันว่าจะได้ทำกิจกรรมอะไรระหว่าง
นี่มีนี้เที่ยวเวทแลนด์ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดและเล่นเกม The Voice Lava มาให้ท่านมากดมา
อยากเล่นฟอสลาวะ
อ่ะกดเลย
เที่ยวเวทแลนด์ ไปเที่ยวเวทแลนด์กัน
เที่ยวเวทแลนด์นะครับ หนีละ <laughs> หนีละ
Run.
เอ้ยเดินไปเดินไปเดินไป
มันมีอย่างหนึ่งที่หน้าต่างพี่ตินมาก
คืออะไรครับ
น้องเป็ด
น่ารักเหมือนผมไง <laughs> เดี๋ยว
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเวทแลนด์ดีกว่าทุกคน มันเป็น แอ่งน้ำนะครับ แล้วก็มีสะพานสร้างข้ามแอ่งน้ำไป มีแบบ ตรงเฉียงซิกแซกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม
โอ้ยแล้วอยากว่ายน้ำในเวทแลนด์
ไอ้บ้าว่ายน้ำจะว่ายน้ำ แอน เดี๋ยวกล้องเปียกเลยไททันอ่ะโอ้ย
น้ำเป็นแลหน้าว่ายตายสะอาด
เฮ้ยเอางี้นะไม่ผลักกันนะไม่แกล้งกันจริงจังนะไม่แกล้งกัน
โอเคครับ พี่ตินเหมือนเวทแลนเลยอ่ะ
เอา ก็เปียกไง พี่เปียกเหมือนเวทแลนด์กล้องเปียกหมดแล้วตอนเนี้ย
เปียกอะ
เออ เฮ้ยเอาจริงเหรอเอง มีอะไร ในนั้นมีอะไร
ตัวทองตัวทอง
โอ้โห
มันอยู่ในมุมๆอ่ะอยู่นั้นอ่ะมัน
ตุย
ผมนะครับจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ดูนะครับ Bird yellow bird what the bird ayo bird butterfly ผมกำลังจะพูดเลย
นี่อันนี้คือวรนุชซาเวเดอร์นะครับผม
โอเคนะครับ พอกับเรื่องดีกว่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเดินต่อกันนะครับ
อันนี้เป็นแบบเดินเลยเวทแลนด์ออกมาก็สภาพนี้
มันแบบมันไม่เป็นดูไม่ควรจะเป็น
เออ
อันนี้คืออีกฟากหนึ่งของเวทแลนด์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
อะไรเนี่ย
วันนี้นะครับมีไดโนเสาร์
ตัวนี้หน้าตาเหมือนคนคนหนึ่ง
พั นไททันซอรัสครับ
อะไรเนี่ย
ไททันเดี๋ยวไปจองที่เดิม
เดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อนจะมา
อ่ะไป นี่นะครับเดี๋ยวมีเพลงนรกแตกแต่ละเพลงมาให้ท่านฟังนะครับ นี่มีนี้รถไฟบ๊อบซ่อนไม่หาแล้วกระด้ากระดี้นะครับมาลองดู ดี เพลงรถไฟบ๊อบนะครับผม ไปเดี๋ยวไปเปิดให้ไปว่าทำกันอ้าวกลับมาแล้วเหรอ
เข้าน้ำมันเต็ม
อ้าวอะไรวะ เฮ้ย
แล้วเข้าส่งเองได้
ไปส่งเอหน่อยมีเซอร์ไพรส์
คืออะไร
อ่ะไป
อ้าว มาแล้ว มีอะไร
เซอร์ไพรส์
มา
รอดู ไปส่งเอก่อน
อันนี้อร่อยมาก
อะไรอ่ะ
ของปั่น
คอกคอก คอกคอก
โคก
อ๋อ
ขำอะไร แปลกนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์เป็นแมงมุมนะ
ไม่
กลัว อย่าเสียงสูงนะ
ไม่
พูดได้ปะเนี่ย
ได้ มาดู โอ้โหเฉียดตูด
เดี๋ยว
ไม่เจ็บไม่เมื่อกี้มันลงกระแทก
ถ่ายมาอีกช็อตเล
โอ้
ย
กะจะลงดั้งเท่ๆเลย มานะครับได้เวลาของเซอร์ไพรส์นะครับทุกคน ไม่ใช่
iPhone 15โทรศัพท์จริงด้วย
โอ้ฝันสูงเนี่ยข้าไม่ให้โทรศัพท์เองหรอก
อะไรอ่ะ
นี่ เปิดเพลงให้ท่านฟัง ตรงนี้ก็ฮีตรงนี้ก็ฮี ตรงนี้ก็ฮี
เกลียดติน เนี่ยต้องใส่
เซอร์ไพรส์มันดีครับ นี่นะครับเราจะมาสุ่มวงล้ออีกรอบหนึ่งว่าเราควรไปที่ไหนดี เซอร์ไพรส์รู้ว่าห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดนะครับผมนี่
ไปห้องสมุดกัน
ไปห้องสมุดกันเถอะ
เดี๋ยวขอมุกเด็ด
ตรงนี้ก็อี
เอามุก เราเลยต้องใช้ทางลัดอีกทางลัดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ
อ่ะ กระโดดรอบเดียว กระโดดอยู่กับที่นี่แหละ
ถ้าเรา กระโดดลงไปตรงนี้ เราจะสามารถไปถึงห้องสมุดได้นะครับ
อ่ะ พร้อมนะ1 2 3อ้าวกูยังไม่โดด เดี๋ยวต้องตามก่อนไม่ใช่เหรอเดี๋ยว1 2 3
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ของ
ของอยู่ครบไหม
ของครบ
เออของครบของครบ
เอ้ยเดี๋ยว
อะไร อะไร
โค้ขาย
โอ้ ไม่เป็นไรนะแค่คุกกระจอกกระจอกแก้วเดียว อย่างน้อยเราก็มาถึงห้องสมุดเลยนะครับเดี๋ยวพาไปทัวร์ห้องสมุดกันนะครับทุกคน
โอเคนะครับก็ถึงห้องสมุดแล้วเดี๋ยวไปนั่งห้องเอกเขนกกันนะครับแฮ่เอกเขนกนะครับผมเป็นห้องหนึ่งในห้องสมุดนะครับที่เราสามารถมานั่งชิลๆทำอะไรก็ได้เต็มที่เลยครับ
ตอนนี้ครับเราก็จะมาสุ่มวงล้อเล่นเกม เสียงเบานิดนึงนะครับเพราะอันนี้เป็นในห้องสมุดแล้ว ดูอะไรนี่ มาเลยครับ เราจะมีทั้งหมด กี่ตัวเลือกกัน
4 เกมนะทุกคน
เกมต่อไปคือ
นะครับ เกมที่เราจะเล่นในห้องสมุด คือเกม Roblox นะครับผมไป
โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดเกม Roblox เล่นกับไททันกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมให้ถึง 1,000 sub ด้วยนะครับ แล้วเราจะเจอกันกับคลิปใหม่ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูช่วงแถมกันเลย
โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Square Root นะ
ไม่ใช่ยกอาวุธ
เดี๋ยว อ๋อไอ
อาวุธบ้าอะไร
อ๋อเชียงรากแฟร์ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เชียงรากแฟร์นะครับเดี๋ยวเอาสกูตเตอร์แล้วเดี๋ยวขี่ไปเชียงรากแฟร์กันนะครับบอกเลยอันนี้เป็นวันรองสุดท้ายนะครับวันจันทร์เป็นหน้าเป็นวันสุดท้ายละ ไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินมีอะไรเล่นบ้างนะครับนี่นะครับตอนนี้เรากำลังไปเชียงรากแฟร์นะครับ
ปั่นจักรยานกับเดินเย่
เดี๋ยวผมเดินไหวผมเดินเก่ง นี่มี Google Map พาไปเชียงรากแฟร์ yes ไป
ใกล้ยังอ่ะ
น่าจะเนี่ยจาก Google Map บอกว่า อีก15 นาทีถึง บับเบิ้ล เฮ้ยโคตรเท่ ให้ท่านมาเร็ว เฮ้ย ทุกคนเขาทำลูกเล็กอยู่ในลูกใหญ่แล้วลอยไป เฮ้ย ของแท้แตะมันได้ไหม แตะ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  แตะเย่ เย่ลืมบอกนะครับเรามาถึงเชียงรากแฟร์แล้วนะครับผม นี่เลยมีแบบถนนคนเดินมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เรื่องของเรื่องคือแบตโทรศัพท์คือน้อยมากแล้วไม่ยอมมีตังค์ให้โทรศัพท์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
พี่รวย
โอเค พูดเองนะ
แต่อย่าใช้อย่าสอยจนหมด
ครับ
เหมือนไชน่าทาวน์เลย
นี่ก็จะมีของกินขายไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ อย่างซุ้มนี้ก็จะมีซูชินะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ไททันก่อนพอดีเขาหิวครับ
เฮ้อ
อาวุธชั้นดี
<laughs> ไปเล่นของเขาซะแล้ว
แตกนี่เป็นอาวุธชั้น
นี่นะครับ เมื่อกี้ผมกับไททันก็แวะซื้อบาร์บีคิวไก่ น่ากินมาก
นี่ที่เป็นของทั้งหมดที่เราได้มามีเยลลี่ด้วย แล้วก็มีที่ไททันถืออยู่นะครับ แล้วก็อันข้างล่างเป็นถุงไง เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้
โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมให้ถึง 1,000 sub ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะโหลด Genshin Impact มาเล่นนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Merry Christmas ล่วงหน้าด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ